อันนี้จะสาธิตการใช้ท่อ PVC นะคะในการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ
ต่อ PVC นะ ถ้าเปลี่ยนไม่สำเร็จนี้ไม่ให้ลง เอ๊ะเราต้องตามเข็มใช่ไหม
ทวน ถ้าถอดก็ทวน ยากไหม
โอ้
จะบอกว่าง่ายไหมเนี่ย ได้แล้วนี่ เดี๋ยว โอ้
อ่า
เย่เย่
<laughs> หลอน
เดี๋ยว อันนี้ก็เปลี่ยนหลอดใหม่นะคะ
ๆนี่ต้อง
นี่คนไทยคิดกันเองนะคะ ท่อ PVC
<laughs>
เท่าไหร่นะชุดนี้
78 บาทครับ
78 บาทนะคะ อันนี้ก็ เปลี่ยนก็หมุนตามเข็ม ต้องขันให้แน่นๆนะคะ เดี๋ยวหล่นตุ๊บลงมา ต้องใช้แรงเยอะไหม
อ๋อไม่ต้องค่ะ
แน่นนะลองทดสอบเปิด
อ่าสำเร็จครับ
เย้ติดแล้ว
<laughs>
อันนี้ใช้ต่อเอาใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อ
ไหนต่อยังไง
ต่อเป็น2 เมตรได้ครับ
เป็น2 เมตร
เพื่อเนี่ยเปลี่ยน ไฟที่
สูงสูง
สูงๆเนี่ยเปลี่ยนหลอดนี้ก็ยังได้อะไรเงี้ยครับ
ไหนลองดูสิ
เนี่ยครับถึงด้วยเห็นไหม
ไหนดูดิ โอ้จริงด้วยแฮะ ไม่เร็วไม่เร็ว ดีมากเลยค่ะ
<laughs>
การใช้ทำไงนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรก็ใช้ดิแทนมือเราแค่นั้นเองครับ
อันนี้เป็นตัวหนีบนะ
จะ ครับแล้วก็ตรงปลายที่มันเป็นยางเหนียวๆครับก็เลยนะ เอาไว้ใช้หมุนเข้าหมุนออกได้ครับ
อ๋อ หมุนเข้าหมุนออกได้นะ
ครับ
ไปหาได้ที่ไหนคะอันนี้
อ๋อก็ซื้อทาง Shopee ได้เลยครับ
Shopee ราคาถูก
ครับ
มันมีอีกยี่ห้อหนึ่งแพงใช่ไหม
<laughs> ก็อันนั้นของแพงก็หลายร้อยครับ น่าจะเป็นภูมิปัญญาไทย ก็ราคาแค่ อันนี้ที่ซื้อ2เม็ดมัน78 บาท ถ้าซื้อแบบเม็ดเดียวท่อนเดียวอาจจะน่าจะแค่สักประมาณ55ครับ
และ 55 บาทถูกถูก
<laughs>
ช่วยกันนะของไทยไทยทำไทยใช้นะคะ
ครับ <laughs> ครับ